เล่นของเล่นเครื่องนี้นี่มันสนุกจริงๆเลยนะ <laughs> ฮ่าฮ่า นั่งอยู่ตรงนี้นั่งสบายจริงๆเลย แอปเปิลนี่มีประโยชน์มากเลยนะยาย ตาชอบกินน่ะ ใช่จ้ะ ยายดื่มกาแฟก็นี่สดชื่นไม่ตื่น เอ้ยตื่นและไม่หลับ ฮ่าฮ่าฮ่าซุปเปอร์พลังงาน power ใช่ซุปเปอร์ อะไรนะ power super power ใช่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  โอ้โห หนังเรื่องนี้สนุกจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย นี่น้ำรสพีช น้ำรสพีชนี่มันอร่อยสดๆฮ่าเล่นเกมใน Nintendo นี่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อุ๊ยเสียงอะไรน่ะ ใครโทรมาเนี่ย ฮะโอ้ ลืมไปมีคนโทรมาเหรอ แม่คะเลยเหรอคะ มีคนโทรมาจ้ะลูก เดี๋ยวหนูรับเองค่ะหนูรับเองทำไมเดี๋ยวเผื่อเป็นคนแปลกหน้าเดี๋ยวแม่รับให้ ไม่ค่ะหนูจำเป็นต้องรับจริงๆนะคะ <laughs> สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆอ้าวสวัสดีทิกเกอร์ นี่เธอจะให้ฉันมาบ้านกี่โมงเนี่ย กี่โมงก็ได้จะมาถึงยังอ่ะ ฉันยังไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะพี่ฉันนั่นแหละ พี่ฉันบอกว่ามาได้แต่ระวังหลงทางอ่ะพี่ฉันเดี๋ยวพี่ฉันมาส่ง โอเค ได้สิแล้วมีสองคนใช่ไหม ใช่สินี่เพื่อนไปด้วยกันแล้ว <laughs> มาได้เลยนะไวๆนะ เฮ้ย นี่ เด็กๆจ๊ะ ทำไมพวกหนูเนี่ยต้องให้พี่พามาส่งด้วยเดินเองก็ได้นี่ อ้าวพี่คะก็ไหนพี่บอกว่าถ้าหนูมาคนเดียวก็อาจจะหลงทางได้นะคะ ใช่ค่ะพี่เป็นคนพูดเองค่ะ อือหือ อ๋อก็ได้ก็ได้มานี่ ทิต้ามานี่เด็กๆ เร็วมาสิ อ๋อได้ค่ะ พี่เธอดุจังเลยเนาะ ไม่หรอก เขาก็แค่พูดเสียงดังแค่นั้นเอง ไป Knock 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 นี่หนูเปิดประตูเองนะพี่จะกลับบ้าน แม่พี่อะบอกให้เรียกและพี่ต้องสอบด้วย อ๋อสอบหลายวิชาเลย ไปแล้วนะถ้าอยากกลับบ้านโทรมาหาพี่ เดี๋ยวพี่จะมาโอเค แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงอะว่า พี่สอบเสร็จอะ เดี๋ยวพี่ค่อยบอกไง โอเคค่ะพี่ที่ พี่วิต้า โอเคจ้ะ ไปแล้ว ไปแล้วเพื่อนๆดีใจจังเลย อือหือใช่ นัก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  <gasps> โอ้ยสงสัยเขาน่าจะมาแล้ว <laughs> โอ้ทีต้าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนสวัสดีเชิญเข้ามาได้เลย ลูกคุยกับใครเนี่ย ลูกคุยกับใครไม่รู้ลูกเป็นอะไร เข้ามาเลยเพื่อนๆ ฮะ นี่ ดีจังใจดีใจใจเอ้ยไม่ใช่ดีใจใจจริงเอ้ยไม่ใช่ดีใจดีใจจังเลย เหมือนกันใช่ใช่ เข้าบ้านเราสิแม่ค่ะพ่อค่ะหนูหิวน้ำ หิวน้ำเหรอลูกเนี่ยไป นี่ลูกไปบอกให้เพื่อนหนูเข้ามาเหรอใช่สิคะคือเพื่อนอยากจะมาบ้านหนูเองค่ะแล้วหนูก็อยากมาเล่นกับเพื่อนด้วยก็เลยนัดกันมาค่ะ <laughs> อ๋อสวัสดีจ้านาง ทิต้าแล้วก็ทุกคนเลยนะหนูชื่ออะไรอย่างสองคนเนี้ย ชื่ออะไรนะฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้ เหมือนกัน <laughs> ฮะหนูสองคนชื่ออะไรนะ หนูจำชื่อตัวเองไม่ได้ หนูด้วยค่ะชื่ออะไรไม่รู้ หนูไม่มีชื่อเหรอจ๊ะ หนูสองคนมีค่ะแต่ว่าหนูจำชื่อไม่ได้แค่นั้น แล้วทำไมหนูจำไม่ได้อะ ก็ลืมอะค่ะจำแค่หนูเคยไปเรียนแล้วครูบอกให้จำ หนังสือตัวเลขตัว A ถึง Z แล้วก็กอไก่ถึงกอฮูกค่ะ หนูจำมันหนูก็เลยลืมไปเลยสมองหนูมีแค่สมองเดียวค่ะจำ แน่นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูกลับบ้านเมื่อไหร่นะจ๊ะ อย่าลืมไปบอกแม่หนูด้วยจ้ะว่าหนูชื่ออะไรถามแม่หนูนะ จริงๆพ่อหนูเป็นคนตั้งชื่อนะคะแต่หนูไม่รู้ชื่ออะไร แต่จริงๆพี่สาวหนูเป็นคนตั้งชื่อค่ะ โอเคจ้ะ น้องทิก้าพาใครมาเข้าบ้านเนี่ย เพื่อนหนูไงคะ ทีต้าแล้วก็เพื่อนสองคนที่ลืมชื่อตัวเองค่ะ <laughs> โอเคจ้า นี่เรามาเล่นกันเลยว้าว เล่นเล่นเล่นอุ้ยนี่คือลายสีสวยนะเนี่ย เลือกสีไหนดี ฉันอยากได้กระดาษ มีกระดาษไหม อ๋อมีสิ ฉันไม่มีอ่ะ นี่เธอสามารถวาดสีผนังสิ จะได้มีลายสวยๆ พี่ฉันจะได้ชม โอเคโอเควาดวาดวาด <laughs> สีนี้มันก็สวยเท่าไหร่ เปลี่ยนสีดีกว่า นี่ช่วยกันวาดเลยทุกคน โอเค เลือกสีนี้ก็ไม่สวยเหมือนกัน อู้สีนี้ดูเจ๋งนะ เหมือนกันฉันจะเอาสีชมพูมันวาดสวยดีนะ <laughs> เหมือนกันฉันจะเอาสีอะไรดีอะสีฟ้าดีกว่า <laughs> มีสีอะไรอีกไหมอะ โอ้ยเบื่อแล้วอะเล่นนี้ดีกว่า <laughs> ไม่มีอันไหนที่เราต้องการอะ นั่นไงสีเขียวที่ต้องการ <laughs> น่าสนุกมากเลย โอ้หิว นี่ทิก้าฉันขอกินลูกอมได้ไหม ได้สิอยากทำอะไรก็ทำไปเนี่ย สมมติเธอคิดว่านี่คือบ้านของเธอหลังที่สอง โอเคโอเค อ่าฮะเพื่อ มีขนมอะไรบ้างอ่ะ เฮ้เฮ้ อือฮู สนุกสุดๆมีไว้ในนี้ ฮ่าฮ่า โอ้ ฮิฮิ สนุกมากเลยบ้านเธอนี่ มีของสนุกเยอะเลยนะ ใช่ฉันว่าสีผนังสวยไหม ฉันเขียนว่า We are best friends together ใช่ใช่ใช่อู้เล่น Nintendo ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้โห ต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรดี ถ่ายเพื่อนๆตอนวาดผนังดีกว่า เฮ้ยสวยแล้ว มีอะไรอีกบ้างนะ ฉันอยากได้ของเล่นอ่ะ เออเจอแล้ว <laughs> โหไม่สนุกอ่ะ ตัวนี้ดีกว่า โอ้โหไม่สนุกเหมือนกัน เนี่ยไม่สนุก เนี่ยไม่สนุก ไม่สนุก ไม่สนุก ตัวนี้เลยของที่หาตั้งนาน เดี๋ยวที่เตียงออกก่อน <laughs> ฮ่าสนุกมากเลย ไปดูน้องดีกว่า <laughs> ฮ่า นั่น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  เฮ้มาวาดด้วยกันไหมคะ ทีก้า อะไรเหรอคะพี่นิชา แล้วก็เพื่อนทุกคนเลย พวกหนูทำอะไรกันเนี่ย ห้องสกปรกหมดแล้ว ทำไมหนูไม่เก็บของอะถ้าหนูเล่นอะไรเสร็จแล้วอะ โอ้ คือ แล้วทีก้าแล้วก็เพื่อนๆของหนูทำไมต้องมาวาดผนังด้วยไม่สวย สีผนังเนี้ยตั้งแพงเลยนะน้อง โอ้อีกแล้วว่าพี่ต้องมาทำดูดฝุ่น ดูดสิ่งสกปรกเก็บของ รู้ไหมว่าพี่เหนื่อยอ่ะพี่ต้องทำการบ้านอีกอ่ะ แล้วก็ต้องช่วยแม่ทำกับข้าวช่วยทำนู่นทำนี่อะน้องอ่ะเก็บด่วนนี้ พี่คะหนูคิดว่ามันน่าจะหมดเวลาแล้วนะ โอเคค่ะนั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่าง กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายโอ้ยน้อง